After Work Podcast Give you good inspiration.
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ใครเป็นหนึ่งใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกนี้บ้างครับ ที่เป็น INFJ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่เป็นคนหนึ่งในนั้น บุคลิกภาพของคนกลุ่มนี้ หรือที่เรียกกันว่ากลุ่มผู้แนะนำ พวกเขาจะมีอุดมคติหรือจรรยาบรรณมาตั้งแต่เกิด แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากคนกลุ่มอื่น และเป็นที่หาได้ยากก็คือ มีความเด็ดขาด มีความมุ่งมั่นในการทำอะไร คนไทยนี้ไม่ใช่คนช่างฝันมากนัก แต่เป็นคนที่สามารถก้าวตามแนวทางได้อย่างมั่นคง เพื่อบรรลุเป้าหมาย และสร้างเอฟเฟกต์ด้านบวกได้คงทนถาวรได้จริง INFJ หรือผู้แนะนำมีแนวโน้มที่คิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่น คือจุดประสงค์ในชีวิตของพวกเขา อืม มันก็ตรงตัวกับผมอยู่เหมือนกันนะครับ การที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะอยากช่วยเหลือและแบ่งปันแรงบันดาลใจดีๆให้กับผู้ฟัง ที่กำลังมีปัญหาหรือไม่มีความสุขกับชีวิต และกำลังหาทางออก ผมจึงพยายามทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาประมาณนี้ ผมใช้สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นแรงขับเคลื่อนพลังในตัว ในการทำ แม้ว่าบางวันจะเหนื่อยกับการทำงานประจำมามากแล้วก็ตาม แน่นอนว่า INFJ นั้นจะมีลักษณะหลายอย่างรวมกันอย่างมีเอกลักษณ์ จะเป็นคนที่ดูสุขุมนุ่มลึก พวกเขามักจะมีความคิดเห็นตรงไปตรงมา และจะมีพลังและแรงต่อสู้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อแนวคิดที่พวกเขาเชื่อมั่น คนที่มีบุคลิกแบบนี้มักจะมีความเด็ดขาดและจิตใจที่ตั้งมั่น แต่ถึงอย่างนั้น INFJ มักจะละเลยการดูแลตัวเอง ในความตั้งใจและหลงไหลในสิ่งที่ทำที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้า นั้นมักจะทำให้พวกเขาเลยขีดความจำกัดของตัวเองไป ในความเกินแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ความอ่อนล้าสะสม สุขภาพไม่ดี แล้วก็มีความเครียดเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งถ้าพูดมาถึงตอนนี้ ผมก็อดนึกถึงตัวเองไม่ได้เลยครับ ผมเองมักจะชอบทำอะไรที่เกินขีดจำกัดสุขภาพตัวเองอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่สมัยเรียน จนทำให้ตัวเองต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายรอบเหมือนกัน ผมขอพูดถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของคนประเภทนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่จุดแข็งก่อนเลยนะครับ ข้อหนึ่ง มีความคิดสร้างสรรค์ พวกเขามักจะถนัดหา solution ใหม่ๆในการแก้ไขปัญหา หรือให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ดีนะครับ สอง มีความลึกซึ้ง คือพวกเขามักจะมีความสามารถพิเศษที่เข้าใจแรงจูงใจความรู้สึก หรือความต้องการของคนอื่นๆได้ดี สาม มีหลักการ คือพวกเขามีความเชื่อที่ตั้งมั่นและฝังลึก และสามารถแสดงออกมาได้อย่างเปล่งประกาย เวลาที่พวกเขาพูดหรือเขียนอะไร มักจะได้แรงสนับสนุนที่ดีและน่าดึงดูด สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ดีให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะครับ สี่ มีความหลงไหล คือพวกเขามักจะทำอะไรในความเชื่อหรือความหลงไหลในตัวเอง จนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรือย่อท้อ และ ห้า เห็นแก่ผู้อื่น คือเวลาที่พวกเขามักจะทำอะไร จะคิดเสมอว่าการกระทำของพวกเขาจะส่งผลต่อผู้อื่นอย่างไร และเป้าหมายของพวกเขาก็คือการทำในสิ่งที่ช่วยเหลือคนรอบข้าง และทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นครับ แล้วจุดอ่อนของคน INFJ มีอะไรบ้าง ผมขอเล่าดังนี้นะครับ หนึ่ง อ่อนไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ มักจะอ่อนไหวเมื่อมีคนมาท้าทายกับหลักการของพวกเขา แต่ในบางครั้งพวกเขาอาจจะตอบสนองหรือโต้กลับโดยท่าทีที่รุนแรงด้วยเช่นกัน สอง ไม่ชอบที่จะเปิดใจ บางครั้งพวกเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองหรือสร้างระยะห่างในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะเปิดใจและแสดงความอ่อนแอให้กับผู้อื่นเห็นครับ พวกเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองครับ สาม ชอบความสมบูรณ์แบบหรือศัพท์ที่เขาเรียกกันว่า perfectionist พวกเขามักจะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบในชีวิตมากจนเกินไป ในบางครั้ง พวกเขามักจะยึดติดกับการแก้ไขข้อบกพร่องในชีวิตอย่างต่อเนื่อง และ สี่ มีแนวโน้มที่จะเบิร์นเอาท์ พวกเขามีทางเลือกน้อยครับสำหรับการที่จะระบายปัญหากับผู้อื่น เพราะคนประเภทนี้มักจะมีเพื่อนน้อย เพราะด้วยความที่เขามีนิสัยแบบที่ชอบปิดกั้นตัวเองเนี่ยแหละครับ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ INFJ อาจจะหมดแรงหรือเบิร์นเอาท์ได้ง่าย ถ้าพวกเขายังไม่พบสมดุลในการขับเคลื่อนพลังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นกับการดูแลและการพักผ่อนของตนเอง แต่ INFJ บางท่าน หรือบางคนที่สามารถหาสมดุลอันนี้เจอแล้ว ได้มีใครบางคนที่สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้อีกที นอกเหนือจากตัวเองที่เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ พวกเราทุกคนจำเป็นต้องมีโค้ชส่วนตัว เขาถึงจะลดปัญหาการเบิร์นเอาท์ได้น้อยลงนะครับ และนี่ก็คือลักษณะคร่าวๆของคนประเภท INFJ มีเพื่อนๆคนไหนเป็นคนประเภทนี้กันบ้างครับ และเคยเจอปัญหาอะไรบ้างกับชีวิต สามารถมาเล่ามาคุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังบ้างนะครับ สุดท้ายนี้รบกวนติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรากันเป็นประจำนะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับเพื่อนๆครับ After Work สวัสดีครับ